สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ วันนี้นะครับผมมาพร้อมคำถามที่หลายคนอาจสงสัยครับ เฮ้ยทำไมเพื่อนผมคนหนึ่งกินแต่ผัก ข้าวกล้องปลาแซลมอน ออกกำลังกาย แต่ยังจุกจิกเจ็บป่วยบ่อยๆครับ ในขณะที่เพื่อนอีกคนกินอาหารฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์ทุกวัน แต่แข็งแรงปึงปังเลยครับ วันนี้นะครับ รู้ยังจะมาเฉลยว่าทำไมคนที่กินอาหารดีแต่ยังป่วยง่าย และปัจจัยลับที่สำคัญกว่าการเลือกอาหารครับ ไปชมกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันว่าอาหารดีที่เราคิดนั้นจริงๆแล้วดีจริงไหมครับ สลัดแซลมอนดูดีใช่ไหมครับ ปลาโอเมก้าสาม ผักใส่เซีย แต่ถ้าแซลมอนเป็นปลาเลี้ยง มีสารเคมีตกค้าง น้ำสลัดเต็มไปด้วยน้ำตาล ไขมันทรานส์ ผักฉีดยาฆ่าแมลงแล้วจะดีจริงหรอ ข้าวกล้อง ใยอาหารสูง วิตามินเยอะ แต่ถ้าเก็บไว้นานอาจมีสารอะฟลาท็อกซิน เป็นพิษจากเชื้อราครับ หรือปนเปื้อนสารหนูจากการปลูกครับ ความจริงของมันนะครับ อาหารดีบนกระดาษ มันอาจจะไม่ใช่อาหารดีจริงเสมอไปครับ เรื่องจริงจากการวิจัย Harvard Medical School นะครับ พบว่าคนที่มีความเครียดสูง แม้จะกินอาหารดี ระบบภูมิคุ้มกันก็จะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วทำไมความเครียดถึงร้ายแรงขนาดนี้ เมื่อเราเครียดนะครับ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมน คอร์ติซอล ซึ่งจะทำลายเซลล์ภูมิคุ้มกัน เพิ่มการอักเสบในร่างกาย ลดการดูดซึมสารอาหาร รบกวนการนอนหลับครับ ตัวอย่างชัดๆนะครับ คุณกินผักขมเต็มจาน แต่ถ้านั่งกังวลเรื่องงาน เรื่องเงิน ตัวร่างกายจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสารอาหารได้เต็มที่ครับ คนที่เครียดจะเจ็บป่วยบ่อยกว่าคนที่ไม่เครียดถึงสามเท่านะครับ แม้จะกินอาหารที่ดีกว่า แล้วคุณรู้ไหมครับว่าการนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืนเนี่ย เท่ากับทำร้ายร่างกายเหมือนกินอาหารขยะทุกวันครับ นอนไม่พอหนึ่งสัปดาห์ เท่ากับระบบภูมิคุ้มกันลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮอร์โมนความหิวเพิ่มขึ้น ทำให้อยากกินของหวานมากขึ้นครับ การซ่อมแซมเซลล์ทำงานได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนไข้กินอาหารมาโครตามสัดส่วน แต่นอนแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ผลเลือดยังแย่ ป่วยบ่อย เพราะร่างกายไม่มีเวลาซ่อมแซมครับ ช่วงเวลา สี่โมงเย็นถึง แปดโมงเช้า มันคือเวลา Golden Time เลยครับ ของการซ่อมแซมร่างกาย ถ้าไม่นอนช่วงนี้ กินอาหารดีแค่ไหนก็ไม่ช่วยครับ ลองนึกภาพร่างกายเหมือนโรงอาหารดีๆ เหมือนวัตถุดิบคุณภาพดี แต่ถ้าเครื่องจักรทำงานไม่ดี วัตถุดิบดีๆ ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ครับ สาเหตุที่ระบบย่อยอาหารเสียนะครับ กินเร็วเกินไป ไม่เคี้ยวให้ละเอียด ดื่มน้ำขณะกิน เจือจางกรดในกระเพาะครับ แบคทีเรียดีในลำไส้ไม่สมดุลจากยาปฏิชีวนะและสารเคมีครับ การทดสอบง่ายๆครับ ถ้าคุณกินข้าวโพดเต็มเม็ด แล้วไปดูในส้วม ถ้าเห็นเม็ดข้าวโพดเต็มๆ แสดงว่าระบบย่อยอาหารทำงานไม่ดีครับ วิธีแก้นะครับ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งครับ ดื่มน้ำก่อนกิน สามสิบ นาที หรือหลังกิน สอง ชั่วโมงครับ กินโปรไบโอติก เช่น กิมจิ มิโซะ เคเฟียร์ครับ การศึกษาใน Blue Zone พื้นที่ที่คนอายุยืนที่สุดในโลก พบว่าคนที่อายุยืนไม่ได้กินอาหารสุขภาพตามที่เราคิดครับ ตัวอย่างนะครับ คนญี่ปุ่นในเกาะโอกินาวากินหมูทุกวันแต่อายุยืนครับ คนกรีกกินชีส ไวน์แต่แข็งแรงครับ คนอิตาเลียนกินพาสต้าแต่ไม่ป่วยครับ ความลับคือความสัมพันธ์ที่ดี กินข้าวพร้อมครอบครัวเพื่อนมันไม่เครียดครับ การเคลื่อนไหวตลอดวันไม่ใช่ออกกำลังกายแบบหนักนะครับ แต่เดินมากทำงานบ้าน มีเป้าหมายในชีวิตทำให้มีความสุขครับ สิ่งแวดล้อมสะอาด อากาศดี น้ำสะอาด สุขภาพจิตก็ดีครับ ข้อคิดนะครับ คนที่กินพิซซ่าในบรรยากาศ happy เนี่ย อาจจะแข็งแรงกว่าคนที่กินสลัดแต่เครียดทุกวันครับ รู้ไหมครับว่าการกินอาหารเดิมๆซ้ำๆเนี่ยแม้จะดี แต่ก็อาจทำร้ายร่างกายได้นะครับ เหตุผลนะครับ ขาดสารอาหารบางชนิด ไม่มีอาหารไหนที่มีครบทุกอย่างครับ การสะสมของสารพิษ แม้อาหารดีก็มีสารพิษเล็กน้อยครับ ระบบย่อยอาหารเบื่อ ทำงานไม่มีประสิทธิภาพครับ หลักการง่ายๆนะครับ กิน rainbow food หลากสีในจาน เปลี่ยนแหล่งโปรตีน แป้ง ไขมัน กฎ แปดสิบทับยี่สิบ กิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามใจ จะสุขภาพดีกว่ากิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี แต่เครียดครับ มาถึงจุดนี้เราเข้าใจแล้วว่าสุขภาพดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารอย่างเดียวครับ เรามาใช้แผน สี่ สัปดาห์ที่ใช้ได้จริงกันครับ สัปดาห์ที่หนึ่งครับ ฟิกการนอน ให้นอนก่อน สี่ทุ่มครึ่งทุกวันนะครับ ปิดมือถือ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ห้องต้องมืด เงียบและเย็นครับ สัปดาห์ที่สอง จัดการความเครียด นั่งสมาธิ ห้า นาทีทุกเช้า เขียน สาม สิ่งที่ดีในแต่ละวันครับ และออกกำลังกายเบาๆ ยี่สิบ นาทีครับ สัปดาห์ที่สาม ปรับระบบย่อยอาหาร เคี้ยวช้าลง ใส่ใจตอนกินครับ และดื่มน้ำห่างจากมื้ออาหารครับ สัปดาห์ที่สี่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับ กินข้าวร่วมกับคนที่รัก หรือเพื่อนร่วมงานที่สนิทครับ ออกไปเที่ยวธรรมชาติมั่งครับ และหาเป้าหมายใหม่ในชีวิตครับ เอาละครับทุกคนสรุปได้ว่าการมีสุขภาพดีไม่ใช่แค่เรื่องกินอะไร แต่เป็นเรื่องใช้ชีวิตยังไงครับ ห้า ปัจจัยสำคัญกว่าการเลือกอาหาร หนึ่ง การจัดการความเครียด สอง การนอนหลับที่มีคุณภาพ สาม ระบบทางเดินอาหารที่แข็งแรง สี่ สิ่งแวดล้อมและความสัมพันธ์ที่ดี ห้า ความหลากหลายและสมดุลครับ จำไว้นะครับ สุขภาพดีเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ทั้งระบบ ไม่ใช่แค่สูตรอาหารครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ